โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับผมสำหรับน้องๆหลายคนที่ยังรอคอย นะครับผม AK มังกรฟ้านะครับพี่บอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับผมเร็วๆนี้ครับผม AK มังกรฟ้าจะกลับมาแน่นอนครับผม นะครับผมจะกลับมาแน่นอน 100% นะครับฟังไม่ผิดนะครับผมพี่ย้ำไว้ตรงนี้เลยกลับมาแน่นอนนะสำหรับใครที่รออยู่มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าทางเลเวล7ของ skin ปืนนะครับ AK มังกรฟ้าอัปเกรดนั่นเองนะครับผมนะก็จะคร่าวๆเนี่ย จะอัปเดตเข้ามาในส่วนตู้สุ่ม8ทีนั่นแหละนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นแบบไหนอ่ะ แบบนี้นะครับนี่จะอัปเดตเข้ามานะก็จะมี skin ปืนอยู่อันนึงนะครับเป็น skin ปืน AK มังกรฟ้านั่นเองนะครับผมก็คือเราต้องสุ่มนะครับถ้าใครดวงนี้ก็คือจะออกครั้งแรกเลยแต่ว่า ถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ยก็คือหมดตู้นั่นแหละนะครับผม หมดตู้นะครับหมดตู้ก็ประมาณ 1,000-2,000 ประมาณนั้นนะครับเตรียมเพชรมาเลย 2,000 อะนะครับตีกลมๆเลย 2,000 นะครับน่าจะเอาอยู่นะครับผมนะทีนี้พอเราสุ่มเสร็จเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นี่นะครับอาวุธแล้วก็อัปเกรดปืนนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในส่วนกระบอกตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับผม เป็นAK Blue Flame Dark Glow นั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะครับผม นะครับผมเรามาดูในส่วนเลเวล1กันก่อนนะครับเลเวล1ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับค่า stat damage บวก1อัตราการยิงบวก1ความเร็วเคลื่อนที่-2นั่นเองนะครับนี่นะครับผมเลเวล1นะครับผมโมเดลใหม่แล้วก็ค่า stat นั่นเองแล้วส่วนเลเวล2คืออะไร แล้วเลเวล2เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นแถบสังหารนะครับดูใหม่นี่เห็นไหมนี่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ลดอะไรอ่ะลดความเร็วเคลื่อนที่เหลือ-1นั่นเองนะครับส่วนค่า stat นั่นเองนะครับนะครับประมาณนี้ส่วนโมเดลก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับส่วนเลเวล3นะครับปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับมีปีกด้วยนะครับเลเวล2ไม่มีปีกนะเลเวล3มีปีกโอ้โหเริ่มเท่ละเริ่มเท่ละในเลเวล3นะครับส่วนค่า stat ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับเลเวล4คืออะไรนะครับเลเวล4ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนี่ดูใหม่นี่เวลายิงก็จะเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าแบบนี้เลย นะครับแล้วก็จะมีอัปเกรดสถานะเลเวล4ก็จะมี damage บวก1นะครับอัตราการยิงบวก2ความเร็วเคลื่อนที่-1นั่นเองนะครับส่วนโมเดลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทีนี้มาดูเลเวล5นะครับเลเวล5ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับเวลาเรายิงศัตรูได้ยิงศัตรูล้มยิงศัตรูตายเนี่ยก็จะเอ้ยไม่ใช่ยิงศัตรูล้มเด้ยิงศัตรูตายนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้นี่ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ยิงตรงปลายกระบอกปืนนะครับแบบนี้เห็นไหมดูใหม่นี่นะโอ้โหโคตรจะเท่เลยนะครับส่วนเลเวล6นะครับเลเวล6เนี่ยเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นโมเดลใหม่นะครับใหญ่กว่าเดิมดูดิสวยจัดๆนะบอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับนี่นะครับผม แล้วก็จะมีปลดล็อก ability นะครับสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับไอวอลนั่นเองนะโอ้โหถ้าใครอัพถึงเลเวล6เนี่ยพี่บอกเลยต้องไปต่อเลเวล7นะครับเพราะว่าเลเวล7มีอะไรครับผมเลเวล7มีท่าทางพิเศษนะครับนี่ท่าทางเลเวล7นั่นเองนะครับท่าทาง AK นะครับผม บอกเลยว่าโคตรจะเท่แล้วก็พิเศษมากกว่านั้นมีโมเดลใหม่ครับผม <laughs> เฮ้ยดี เต็มระบบครับผมโมเดลอย่างใหญ่อย่างสวยเอฟเฟกต์โคตรอลังการงานสร้างนะครับ damage บวก1อัตราการยิงบวก2นะครับความเร็วเคลื่อนที่-1ในส่วนค่า stat ก็คือ จะอัปเดตเข้ามาเอ้ยไม่ใช่ก่อนค่า stat เนี่ยก็คือจะอัปเดตตั้งแต่เลเวล4ป่ะเท่ากันเลยนะครับนี่จะเท่ากันเลยนะครับส่วนเลเวล6ขึ้นไปเนี่ยก็คือเขาจะปลดล็อกนะครับปลดล็อก ability นั่นเองนะครับคืออยากเต็มระบบก็คือต้องเลเวล7นะครับเต็มระบบต้องเลเวล7ได้ท่าทางไปด้วยนะครับแล้วก็ มีโมเดลใหม่ด้วยนั่นเองนะครับนี่เต็มระบบเลยนะครับส่วนวิธีการอัปเกรดอัพยังไงนะครับมันจะมีให้เลือก2แบบนะแบบแรกเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะเอาแบบ skin ปืนที่แบบยังไม่อัพนี่นะแบบแรกก็คือเราสามารถกดเลื่อนขั้นได้แบบนี้เลยนะครับกดสามารถเอาใช้เพชรตามจำนวนนะครับตามจำนวนแลกโทเค็นได้เลยนะครับสำหรับโทเค็นอัปเกรดตัวนี้หรือว่าวิธีที่2ก็ง่ายๆครับผมวิธีที่2ก็คือเราสามารถซื้อเป็นกล่องได้ในส่วนร้านค้าแล้วก็กล่องตรงนี้นะมันจะมีกล่อง AK อยู่นะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะกล่อง AK อยู่ไหนเอ่ยกล่อง AK ดูดีๆนะครับผมบางคนอาจซื้อผิดนะครับผมซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ครับอันนี้เป็นของสกานะครับอันนี้เป็นของอะไรอะ AK ปะนี่ไงโทเค็นมังกรฟ้าได้ตัวนี้แหละนี่เห็นปะนี่นะครับเราก็มาสุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ ใครที่มีส่วนลดคูปองส่วนลดก็คุ้มไปอีกนะครับบอกเลยว่าโคตรจะดีนะมันมีให้เลือก2แบบนะหรือว่าใครอยากจัดสดๆสามารถกดซื้อได้เลยนะครับในส่วนตู้อัพปืนนั่นเองนะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับใครที่รออยู่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย AK ไม่ได้กลับมาให้สุ่มเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับครบ1ปีแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆคนไหนที่รอ AK มังกรฟ้าอยู่ตอนนี้เลยนะครับกลับมาแน่นอนนะครับกลับมาแน่นอน 100% นะครับจะมาตอนไหนรอ GM รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้พี่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับผมยังบอกไม่ได้นะครับผมรอ GM รีวิวอย่างแน่ชัดแน่นอนหรือว่ารออัปเดตทางเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับผมมาแน่นอน 100% นั่นเองนะครับผมเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่ จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองรอกันได้เลยนะครับส่วนกิจกรรมอื่นก็มีเหมือนกันนะครับที่เป็นกิจกรรมใหม่เนาะก็จะมีทางด้านของกิจกรรมสายฟรีนะครับกิจกรรมสายฟรีเนี่ยจะ มีให้แลกวันที่17นะครับ17เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปวันเดียวเท่านั้นนะครับถึงวันที่18นะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้นี่นะครับตัวละครใหม่เลยนะพร้อมกับชุดฟรีนะครับนี่ใช้10โทเค็นนะครับส่วนตัวละครใช้10โทเค็นเหมือนกันแล้วก็จะมี skin ปืนถาวรนะครับ SVD นะครับถาวรใช้5โทเค็นนะครับมีทรงผมนะครับนี่เป็นไง หล่อเท่เลยนะครับแล้วก็จะมี skin รถจิ๊บนี่เป็นไง นะครับแล้วก็จะมีรูปพื้นหลังรูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็มีแผ่นเสียงมีบัตรสร้างห้องนะครับตามนี้เลยส่วนวิธีการเก็บโทเค็นก็ง่ายๆครับผมมันจะมีเก็บโทเค็นรายวันนะครับนี่เห็นปะนะครับผมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่13ที่ผ่านมานะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมอันนี้วันที่13ถึงวันที่13อะ ยังไงวะเนี่ยน่าจะบั๊กหรือเปล่าหรือยังไงพี่งง วันที่13ถึงวันที่13ยังไงวะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้หรือว่าหมดเขตวันนี้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะวันที่13 5 ทุ่ม นะหมดเขตวันนี้เหรอมันเป็นไปได้หรอ ว่ากิจกรรมมันเนี่ยต้องถึงวันที่17เนี่ยเก็บโทเค็นอ่ะ นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนาะนะครับก็อย่าลืมมาเก็บโทเค็นกันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับเราก็จะมีกิจกรรมตัวนี้ นะครับลูกซองส้มนะครับอยู่ในส่วนตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับก็จะเป็นสุ่มให้เก็บโทเค็นนะครับหรือว่าใครดวงดีก็คือจะได้ skin ปืนไปเลยนั่นเองใครหมดกี่เพชรคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกข่าวดีประมาณนี้เลยนะครับกลับมาแน่นอนสำหรับ AK มังกรฟ้านั่นเองไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ